มีหลายคนถามมานะคะว่าค่าไขมันในเลือดเท่าไหร่นะคะถึงจะเรียกว่าเป็นโรคไขมันสูงนะคะ เวลาที่เราไปตรวจสุขภาพนะคะ ก็จะมีค่าเลือดหลาย ๆ ค่านะคะมาให้เราดูเนาะแล้วก็รวมไปถึงค่าไขมันด้วยนั่นเองนะคะที่ก็มีหลายค่าเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น total cholesterol นะคะไตรกลีเซอไรด์ LDL แล้วก็ HDL นั่นเองนะคะ แต่วันนี้เนี่ยนะคะกวางจะให้ดู 2 ค่านะคะที่จะบ่งบอกนะคะว่าถ้าค่า 2 ค่านี้สูงค่ะ เราจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไขมันสูงนั่นเองนะคะ ค่าแรกนะคะนั่นคือไตรกลีเซอไรด์นั่นเองค่ะ แล้วก็2นะคะนั่นคือ LDL นั่นเองค่ะ ค่าไตรกลีเซอไรด์นะคะ ตัวนี้นะเราไม่ควรที่จะให้ไตรกลีเซอไรด์นะคะมากกว่า 150 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ามากกว่า 150 นะคะ นั่นหมายความว่าเราน่าจะเริ่มเป็นโรคไขมันสูงแล้วนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไตรกลีเซอไรด์ของเรานะคะมากกว่า 500 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ อันนี้เนี่ยเราต้องทานยาลดไขมันแล้วนะคะ แล้วก็2นะคะนั่นคือ LDL ค่ะ ตัว LDL นะคะจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนั่นเองนะคะ โดยกลุ่มแรกนะคะก็คือจะเป็นคนที่แข็งแรงดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีโรคอื่นๆร่วมด้วยนะคะ โดยที่ไม่ได้เบาหวาน ไม่ได้มีโรคไตเรื้อรังนะคะ ไม่ได้มีโรคหัวใจขาดเลือด ไม่ได้มีโรคหลอดเลือดสมองนะคะ อันนี้เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยไม่ควรให้ LDL นะคะมากกว่า 130 นะคะ ถ้าเกิดว่ามากกว่า 130 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ นั่นหมายความว่าเราก็เข้าข่ายที่จะเป็นโรคไขมันสูงนั่นเองนะคะ แล้วอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ นั่นคือกลุ่มที่มีโรคอื่นๆร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่นพวกโรคเบาหวานเนอะโรคไตเรื้อรังนะคะ แล้วก็โรคหัวใจขาดเลือดนะคะโรคหลอดเลือดสมองนะคะ หรือเป็นโรคอย่างใดอย่างหนึ่งนะที่กวางบอกไปเนาะอันนี้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะให้ LDL นะคะมากกว่า 100 มิลลิกรัม per เดซิลิตรเนาะถ้าเกิดว่ามากกว่า 100 เนี่ยค่ะก็เราเข้าข่ายที่จะเป็นโรคไขมันสูงเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ทั้งสองค่านี้นะคะก็ เป็นไขมันที่ไม่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ 2 ค่านี้นะคะ สูงผิดปกติเนาะก็จะส่งผลนะคะทำให้เรามีความเสี่ยงนะที่จะเกิดโรคหัวใจขาดเลือดนะคะ แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ มีค่าไขมันทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ที่สูงเนาะเราก็ควรที่จะหันไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ แล้วก็คุมอาหารด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ หรือว่าทักข้อความเข้ามาได้นะคะ